สวัสดีค่ะท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน เมื่อคืนนี้นะคะ พารวยก็มีอาการเหมือนแพ้วัคซีนนะคะ มีน้ำลายยืดแล้วก็เป็นไข้นะคะ แล้วก็น้องซึมไม่กินข้าวแล้วก็ไม่เดินนะคะ ค่ะแม่ก็เลยพาไปโรงพยาบาลนะคะ ไปที่แรกเนี่ย เอ่อคุณหมอเขาก็ไม่อยู่นะคะ คุณหมอรักษาเคสเต็ม แล้วพอมาอีกที่หนึ่งที่ยูเวทที่นี่นะคะ ก็มีเคสเต็มอีกมีน้องแมวชักนะคะ แม่เลยต้องย้ายโรงพยาบาลพาพารวยไปหาหลายๆที่เลยนะคะ ก็แต่ละที่ก็กินเวลาไปถึงตีสองก็คุณหมอก็เคสหนักๆทั้งนั้น มีแต่บอกว่าให้เอาน้องพารวยกลับมาบ้านก่อนนะคะ ทีนี้พอตอนประมาณใกล้ๆหกโมงเช้าแม่ก็พาพารวยไปที่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งนะคะ แม่ก็ไม่ได้นอนเลยค่ะ เป็นห่วงเขา ทีนี้ว่าเขาเนี่ยมีอาการจับเนื้อจับตัวเขาไม่ได้เลย เขาจะร้องตลอดเลยนะคะ คุณหมอก็เลยทำการตรวจ ก็บอกว่าน้องไม่ได้แพ้วัคซีน แต่ว่าร่างกายพารวยมีปฏิกิริยากับวัคซีนมากๆเลยนะคะ เป็นเหมือนเอฟเฟกต์ในการฉีดวัคซีนน่ะนะคะ แม่ก็เป็นห่วงน้องมากเลย แล้วน้องก็มีไข้อ่อนๆ คุณหมอก็เลยให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังอะนะคะ แล้วก็ให้แม่เนี่ยเอาพารวยกลับบ้านนะคะ
ค่ะ
เอาไปดูแล ดูอาการต่อที่บ้าน ถ้าจะให้ดีเนี่ยคุณหมอบอกว่าต้องพากลับไปที่คลินิกที่ ที่น้องพารวยได้ไปทำวัคซีนนะคะ อันนี้คือน้ำเกลือที่เหลืออยู่ที่คุณหมอจากโรงพยาบาลให้แม่ไปนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่คือค่าใช้จ่ายของพารวยเมื่อเช้าที่โรงพยาบาล ค่ะ พอกลับมาบ้าน แม่ก็ให้อาหารเปียกมูสแล้วก็ให้น้ำเขานะคะ ให้น้ำหวานเฮลบูบอยผสม เขาก็มือเหมือนเลียปากเหมือนดีขึ้นนะคะ แต่น้องก็ยังไม่ยอมเดินนะคะ น้องไม่ยอมเดินเลยน้องก็จะนอนอยู่อย่างเงี้ยเฉยๆนะคะ
เจ็บเหรอ
ที่เห็นอ้วนๆนี่ไม่ได้อ้วนนะคะ เพราะว่าให้น้ำเกลือแล้วตัวเขาจะบวมน้ำอ่ะนะคะ ค่ะ แล้วก็แม่ก็จับเปลี่ยนที่มานอนตรงนู้นตรงนี้นะคะ แม่ก็อยากให้เขาลุกเดินบ้างค่ะ เขาไม่เดินเลยนะคะ ทีนี้แม่จะให้ดูตอนเขาเดินนะคะ นี่นะคะ เขาพยายามปีนลงจากเตียง
อุ้ย
ล้มแบบโอ้ยแม่ตก้ใจมากเลยนะคะ
อุ ย เจ็บไหมลูก เจ็บไหม
เนี่ยค่ะ เหมือนเขาแบบอ่อนแรงมากเลยนะคะ
ไป
แล้วดูเดินนะคะ
เงิน
อาการเดินเนี่ยโซซัสโซเซเป็นอะไรยังไงก็ไม่ทราบเลยจะเดินไปฉี่กระบะทรายนะคะ แม่กลุ้มใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นนี้นะคะ แม่จะพาพารวยไปให้หมอที่ฉีดวัคซีนพารวยอ่ะ ให้คุณหมอเขาดูเลยนะคะ คุณหมอเจ้าของวัค เอ่อ เจ้าของวัคซีนนะคะ ว่าทำไมน้องถึงมีอาการเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งพารวยแล้วก็เด็กอื่นๆในบ้านฉีดวัคซีนมาไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าแล้วเดี๋ยวแม่จะอัปเดตให้ท่าน เอฟ ซี ได้ชมนะคะ